สวัสดีค่ะ ฝรั่งน้อยมาแล้วค่ะ แต่งตัวตาฮักเลย โทษนะคะ ฝรั่งน้อย ว้าว
เอามาถ่ายสิได้บอก ถ่าย อย่างเดียว อย่างเดียว
ขึ้นโชว์ใดลูก
ฮะ
ขึ้นโชว์ใด
ต่อพ่อโจจ้ะ
อ๋อ ต่อพ่อโจ
มาบ่จ้ะ
พ่อโจบ่ได้มา พ่อโจไปสาวน้อยลำเพลินโชว์ อ๋อ
น่าจะต่อที่วัด
เข้าร่มก่อนลูก ใกล้แล้ว เพิ่นมารอ เพิ่นมารอขึ้นโชว์ค่ะ ฝรั่งน้อย คนหลายคักมื้อนี้ค่ะ เยอะมากๆ แม่มาฮอดโดนแล้ว สวัสดีค่ะ
เห็นแม่ไปคือมื้อนี้
ฮะ
เห็นแม่จักเทื่อไปคือมื้อนี้
ยัง
อ๋อ เรายังไม่เจอกัน
ยังไม่เจอกัน แม่ล่ะลูก อันนี้มารอขึ้นโชว์มันบ่เนี่ย
มาถ่ายรูปค่ะ เพิ่นบอกให้มาถ่าย
ถ่ายกับใครกับลูก
เพิ่นบอก
อ๋อ ถ่ายรูปกับเจ้าภาพ อ๋อ โอเค แม่เจ้าภาพมารอจ่ายเงินด้วยค่ะ จ้าค่ะ ปังๆนะ นี่ค่ะ
ว่าบุญว่าบุญว่าบุญใจอรุณหักแต่เธอเด้อนางเด้อคิดฮอดเสมอแต่เจ้าเด้อนางเด้อคิดฮอดเสมอแต่เจ้า หักเด้อผู้สาวในใจ อาย อาส่งมาให้พี่น้องโซเฟียนะครับ
น้องโซเฟียสวัสดีค่ะ
มื้อนี้คนหลายค่ะ เป็นหมื่นอีกแล้ว แม่แม่เจ้าภาพมารอถ่ายรูปกับน้องนะคะ
พูดคุยกับน้อง
ต่อน้องต่อเพลงนี้บ่
ใช่
ต่อเพลงนี้บ่
สคริปต์ เป็นไงบ้าง
แม่นบ่
พี่เรียกก่อนใช่ไหมล่ะน้องก็จบ
ป๋าเตรียมตัวแล้วพุทธค่ะ ป๋าอำนาจเตรียมตัวไปถ่ายหลานสาวแล้วไปแล้วไปแล้วพุทธ เออรู้จังหวะรู้จังหวะพร้อมเด้น่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว
อยากถ่ายร้านแล้วเนาะ
รอถ่ายหลานสาว
นาโหแต่บนที่เนาะฟังนะ
วันนี้ก็เต็มอายะเช่นเคยนะคะ หลาย หลายอีหลีย่างเข้ามาก็สิบ่ได้
ช่วงแรกอะกว่าคนจะเข้ามาได้เยอะมากครับ
หลายอีหลี
หลายจนเล่นเล่นบ่ได้อ่ะ ต้องไปโหลดไวไฟอย่างเดียว
เล่นกันเลยบ่ได้พี่น้องบ่แม่นว่าตัวเด้
อย่าเพิ่งด่าแอดมินเด้อ
มันเล่นบ่ได้เลยอ่ะ
เน็ตไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าคน
เล่นไม่ได้จริง
แต่แบบไม่อยากเอาไวไฟนะครับ มันก็จะได้ได้แต่มันเป็น
พี่ปามีโอ้ยคนหล่อ ฝรั่งน้อยก็ลงมาแล้ว มือนไปบ่เนี่ยลูก
ไม่ได้ไปค่ะแม่
เอาเข้าไปเดี๋ยวแม่มาเร็วเร็ว
ไป แล้ว
เดี๋ยวไปรับพี่ก่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแล้วบูย วันนี้เพิ่นปล่อยผมค่ะ วันแรกเลยนะเนี่ยที่เห็นทำแบบนี้อ่ะ ไอ้มือนี่แม่สวยมาก วันนี้สวยมาก
พี่หมอน พี่หมอน นี่นะครับ ตอนนี้ แดนเซอร์ก็มาแล้ว
ไหนขอรูปหน่อยค่ะ
สวยมา ก
ว้าว
จริง ใช่สวยมากจริงๆ
สวย
ว้าวมาก นี่นะครับ
โอ้โห อ๋อ สูตรเป็นป่ะค่ะ
แล้วก็นะครับฝากด้วยนะครับผมกลุ่มปิดน้องนะครับ มาแล้วนะครับผม
พรุ่งนี้ค่ะพ่อแม่แม่ไปถล่มไลค์ถล่มแชร์ให้น้องนะคะ
งานบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ 3วันเหมาๆนะครับ
สาวสำน้อยใครหักค่ะมือค่ะ
312 บาทนะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ129 บาทวันที่ 2นะครับ 119บาทและวันที่3นะครับ119บาทนะครับผมบอกเลยว่า
ถ้าไม่ได้ยินเสียง อาจจะได้ปิดเสียงด้วยค่ะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์
เข้ากลุ่มปิดด่วนๆเลยนะครับ เอาไปที่เฟซหนุ่มโจ้นะครับผม
อุ้ยไปเลยจ้ะ
ไปแล้วนะครับตอนนี้
อุ้ยเสียว เสียว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ มา
ไหนอยู่อีกอ่ะ